อ่า
อืม
นี่เลยนี่เลย
ซ้ายสีเหลือง
เจ็บ
เท้าซ้าย
โอ๊ยเจ็บ
เท้าซ้ายสีเหลือง
อ่า ไปขึ้น
เตยจับจู
อันนี้อันนี้ใครนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเตอร์พา
เตอร์พาตี้
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Twister กันค่ะ
โอเคพร้อมไหมครับอาร์ตี้
พร้อมครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เคยเล่นเนาะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าอธิบายดีกว่านะคะ
อ่า
อ่ะอ่ะป๊าป๊าอธิบาย
อ่าอันนี้นะครับกติกาอันนี้คือว่าถ้าหมุนไปที่อันไหนตกสีไหนก็เดินไปตามสีนั้น
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะคะมันอะจะมีเป็น right foot left hand อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มความยากเข้าไปอีกนะคะอันนี้ถ้าเราไปตรงนี้นะคะก็คือ
อ่า ใช่ ไปสีอะไรอันนี้ฟ้า
ไปสีฟ้า ส่วนอันนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบว่าเป็นรูปก้อนเมฆก็คือการอวัยวะหนึ่งเนี่ยลอยถ้าเราหยิบ
ค่ะ ต้องลอยขึ้นมาลอยเหนือพื้นเพิ่มความสนุกเพิ่มความยากให้เด็กๆนิดนึงใช่ไหมครับอาร์ตี้อาร์ตี้พร้อมไหมการทรงตัวดีไหมอ่างั้นยืนก่อนดูดิยืนยืนตรงไหม
ยาก นี่ ยืนขาเดียวยืนขาเดียว
อ่าโอเค
ว้า สุดยอดอ่ะนั่งลง
อ่ะ นั่งลง
ส่วนต่อไปอันนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์ที่แบบว่าเหมือนเรามีพลังพิเศษ
อันนี้ อ่า
ก็คือสั่งให้อีกคนนึงทำอะไรก็ได้
คุณพ่อมาเป็นคนหมุนให้แล้วก็เป็นกรรมการให้เพราะว่าสองคนนี้เดี๋ยวชอบทะเลาะกันเถียงกันอืมเลยต้องมีกรรมการหนึ่งคน
แจมด้วย ค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยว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 
อ่ะทำไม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 
แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเตอร์พาร์ตี้กันด้วยนะคะ
กดแชร์อืม อ่ากดเลยกดเลยกดไว้ก่อนเลยเพราะว่า
กดกดกดตอนนี้เลย
รับประกันว่าสนุกทุกคลิปแน่นอนอ่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแต่ถ้าดูให้ดีดูทั้งครอบครัวอ่า
ใช่ค่ะ อ่า สุดยอด
อ่างั้นเกมแรกอยู่คุณพ่อเป็นกรรมการให้น้องอินเตอร์กับน้องอาร์ตี้เล่นกันก่อนโอเคอ่ะงั้นไปชุบได้หมด
แข่งกัน ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ่า
อ่า
อ่างั้นเดี๋ยวป๊าป๊าเป็นคนหมุนเราต้องไปข้างนอกก่อนสตาร์ทจากตรงนี้ก็ได้
โอเค อ่ะ มาหมุนกันนะ
ป๊าป๊าต้องออกไปสิ
ป๊าป๊าต้องออก
ไป
พร้อมนะครับเล็งนะครับแอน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 
จ้าจ้าจ้าโอ้ยเร็วๆอยากเล่นแล้ว
แอน แอน เอาไปนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
hand right สีเหลือง
right hand
เอาเหรอ
right hand สีเหลือง right hand คืออะไรคะเพื่อนๆ
มือซ้าย
ตอนนี้เราจะมาสอนภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะ
right
right แปลว่าขวา right hand แปลว่ามือขวาค่ะ
ขวาโอเค
ก่อนอื่นอาร์ตี้เอามือขวาไว้สีเหลืองครับ
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
มือเดียวครับอาร์ตี้
อ่ะต่อไปเลย
อ่ะป๊าป๊าออกไปเลยป๊าป๊าออกไปเลย
เอาออกไปจากรายการแล้ว
ไม่ใช่
อ่ะเอาจากรายการ
หมายถึงว่า ให้ออกไปจากตรงนี้นิดนึง
อ๋ออ่ะเอามาต่อไป แสดงฟ้า left foot
เดี๋ยวเราจะมาอธิบายคำว่า left foot นะคะ left foot ผมรู้แล้วครับแปลว่าอะไรแปลว่าเล็บเท้าเล็บเท้า เฮ้ยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ left foot เท้าซ้ายนั่นเองนะคะ
แล้วถ้าเล็บขบอ่ะ
เล็บขบก็เล็บขอบเล็บขอบ
เล็บขบก็ต้องตัดออกค่ะ
เท้าซ้ายสีฟ้านะคะ
อ่ะเอาเลยเท้าซ้ายสีฟ้ายืน
อ่าเท้าซ้ายสีฟ้าค่ะ
เพื่อความไวเราจะไปกันเร็วนิดนึงนะครับผมอินเตอร์ left foot สีเหลืองครับ left foot left foot left foot เท้าซ้ายเท้า
เท้าซ้าย
ก็เลื่อนก็เลื่อน
ซ้ายสีเหลือง อ่ะแทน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 
ห้ามยกมือ
ห้าม
ห้ามหมุน
แทนแทนแทน
ห้ามเอามือออก
ขออนุญาตนะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่
ไม่ได้สิผิด
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
กติกา
เอาใหม่
เอาใหม่
ยื่นมา
นอนหงายไปเลยนอนหงายไปเลย
เออเออ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาขาลอดใต้ขาลอดใต้แขนมาขาลอดใต้แขนมา
โอ้ยกางเกงน้ำที่จะหลุดแล้ว
เออเอาเอาฝึก
เออนั่นแหละนั่นแหละยิมนาสติก
เออ โอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม
อ่า
อ่าโอเคอ่ะอ่ะ
โอ้ยกางเกงน้องที่จะหลุดแล้ว
อ่ะเร็วเอาไปต่ออาร์ตี้
อาร์ตี้ไม่จะ
left foot สีแดง
เอาข้าม หัวพินเตอร์ไปเลย left foot สีแดง
left foot โอ้เอาเอาละเอา แขนแขนก็สั้นขาก็สั้นเอาเอาคุณพ่อว่าอันต่อไปเนี่ยไม่ธรรมดาเลย right foot right foot
ของเตอร์ เหรอ
ลอยขึ้นขึ้น
ไอ้เตอร์อย่าจับจู
อวัยวะ เจาะ
เตอร์อย่าจับจู
อันนี้อันนี้ใครนะ
โอ้ป้า
เท้าขวาเท้าขวา
เอา
ลอยขึ้น
ลอยขึ้นเออนั่นแหละลอยขึ้น
อ่าที่เลยที่เลย
อ่าโอเคไปต่อเลยนะ
เอามา
อาตาตี้ left foot สีเขียว
อาร์ตี้
left foot สีเขียว left foot สีเขียว
เท้าซ้ายสีเขียว
เท้าซ้ายเท้าซ้ายสีเขียว
เท้าซ้าย
จากสีแดงจากสีแดงมาสีเขียว ยก
อาร์ตี้
เท้าซ้าย
ข้ามมายกข้ามมา
เอาขาซ้ายมา
เท้าซ้าย
อ่ะ อ่ะรอดละรอดละ
ไขว้ขาไขว้ขา
เออเออ
เอ อ
เอาต่อเลยต่อเลยอินเตอร์ให้ให้อาร์ตี้ทำอะไรก็ได้ ให้อาร์ตี้ทำอะไร
วางมือขวาที่สีเขียว
มือขวาเออ
เออเออเออได้ไม่ต้องพลาดกันแล้วเอาเอามือขวาลงลงเอาต่อเลยต่อเลยเอาเอาเอา
อาร์ตี้
เอาอาร์ตี้เหมือนกันอินเตอร์เอาไงเร็ว
อาร์ตี้อาร์ตี้ สั่งให้พี่ดอขาลงสักทีนะลูก
ให้ ไม่ต้องมือขามือขวาต้องมีขวา
มือขวาเอาออกไปจากตูดหนูอะเร็ว
เอามือขวาไปใส่สีน้ำเงิน
เออเอาเอาอินเตอร์ต่อเลยเอา
อ่า
right foot สีน้ำเงินของอินเตอร์
Right foot อ๋อได้เอาลงแล้ว
โอ้โอเคอ่าอาร์ตี้ให้พี่อินเตอร์ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเอาอะไรขึ้นเอาเอาอินเตอร์ออกไปเลยได้ไหม
นี่ อันนี้ไม่ได้
อาร์ตี้อาร์ตี้เอามือซ้ายเป็นสีเขียว
อ่ะอันนี้
เออเอามือซ้ายไว้สีเขียวอาร์ตี้
อ่าเอา
มันจะไปยังไงล่ะ
เอามือซ้ายไปสิ
จะ
อ่าเอามือซ้ายไปใส่
เอามือซ้ายไว้สีเขียวเร็วอินเตอร์
ฟ้า
เออ
มือซ้ายไป
เออเอาเอาต่อเลยนะต่อเลยต่อเลยอ่ะอินฟ้า
อย่าจับโจทย์
เท้าซ้ายอย่าฟ้าช่วย อ่ะอาร์ตี้เอาเท้าเอามือซ้ายไปใส่สีเหลือง
ไอ้ ตัวเด้
มือซ้ายไปใส่สีเหลือง
เดี๋ยว
เอาเอา ไม่ได้แล้วเอายังไงเอาขยับตัวเออเอา
เฮ้ย
อาอินเตอร์ต่อเลย
หนึ่งหนึ่ง
อินเตอร์เอาเท้าซ้ายสีเหลือง
โอ้ เจ็บโอ้
เท้าซ้าย
ยเจ็บ
เท้าซ้ายสีเหลืองอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
อาร์ตี้อาร์ตี้ให้พี่อินเตอร์เอาอะไรออกเท้าขวาไปทางไหนลูกไป
เอา
ไปสีแดงไป
สีไหน
เรา
สีแดง
ว่าไปสีเหลือง
สีเหลืองเอาเออเอาเอาละเอาละ
ถ้าไปสีแดงถ้าไปสีแดง
เอาเอาละ เอา อาร์ตี้
ถ้าไปสีแดงพี่ก็จะรัดคอที่แล้วพี่
อ่ะ อาร์ตี้เท้าขวาสีเขียว
อาร์ตี้เท้าขวาสีเขียว
เท้าขวาเท้าขวาสีเขียว
ช่วยผมด้วยครับผู้ชมที่เขาดูอยู่ช่วยผมด้วย
เออยกขึ้น ยกขึ้นใช่ไหม
ไอ้ไม่ไหวแล้วพี่ผมยอม
เติมมือขวาสี
เติมเติมให้น้อง
แพ้ ผมยอมแพ้แล้ว ผมไม่ไหวแล้วผมยอมแพ้
ไม่คุณดูดิขาน้ำหนักนี่เท่าไหร่
ผมยอมแพ้ อันนั้นนะครับผมไม่ไหวบอลโดนขาหมูเพียนเตอร์ทับไว้ครับหายใจไม่ออก แต่ผมจะเอา
จะส่ง
จะส่งป๊าป๊าไปแก้แค้นครับ
ส่งใคร ปีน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 อ่ามาแล้วอันนี้เกมนี้มันไม่ได้ใช้กำลังนะครับใช้สมอง มา left hand สีเขียวเหมือนกัน
เท้าซ้ายสีเหลือง
ยกยังไงวะเนี่ยนะ
อ่ะอันนี้มาอันนี้อันนี้ออก
เออ อันนี้ออกอ่ะออก
ต่อพี่เตอร์อาร์ตี้
เมื่อกี้กระดูกครับเลยอันนี้ออกอ่ะอันนี้ออกอ่ะ
อาร์ตี้หมุน
อาพี่หมุนให้พี่ ไลแฮนสีแดง
right hand
อ่าหมุนของป๊าป๊า
อ่ะไปอาร์ตี้หมุนเลยเลย
อ้าสะใจอ่ะ เร็วเร็วเจ็บ
อาร์ตี้อาร์ตี้อย่าเพิ่งหมุนมาเกาจะเกาจมูกให้หน่อย เร็ว จะไปเกาเลยตรงไหน โอเค
เอาหมุนต่อ
อ่าหมุน
ไปไป
หมุนต่อ
ต่อหมุนต่อ
ดูนะครับดูความสบายนะของพ่อนะครับมันนั่งดูลูกทำอะไรอยู่เนี่ย
สี
อ่ะ
ฟ้าไรแฮน
right hand สีฟ้าจ้า
right hand
Left hand สีเขียว
left hand สีเขียว
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ย
ตายแล้ว
อ่ะขยับตัวให้เวลาขยับตัวสองนาที
นั่นไงอะสะใจแล้ว ปลาสีฟ้าไรฟุต
right foot อีกแล้วเหรอ
Right foot อยู่ไหนจ้า
อ๋อ right foot right foot
สี ฟ้าจ้า
เหมือนสไปเดอร์แมนเลย
หน้าแขนสูงมาก
อะไรเห็นท่านี้ไม่ได้เลยขึ้นทีอย่างเดียว
อะไรพี่อะไร
ของอินเตอร์นะ อ่านให้พี่หน่อยลูก
แล้วพูดสีเขียว
left foot สีเขียว
เอฟฟุต
เอ๊ะ
เอออะ
ไม่ได้
อ่า
เต้มา เต้มา
ไร
อะไรให้ป้าเหรอ
อันนี้ของอินเตอร์
ป๊า
มือขวาลอยขึ้น
อ๋อ มือขวาลอย
มือขวายกขึ้น
อ่า
อืมอืม
Left foot สีแดง
แดง
ข้างที่อยู่สีเขียวยื่นไปผ่านหน้าป๊าป๊าไปเลยลูก
โอ้โห
สีแดงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ง่ายสุดแล้วอันเนี้ย
left foot สีฟ้า
ฟ้าเลย
เท้าซ้าย
ซ้าย
ซ้ายสีฟ้า
อาร์ตี้
ข้างนี้สิ
เออนั่นแหละ
นี่เหรอโอ้โห
อ่า
ยากยากยาก
โอ้ยฉันจะไม่ยอมเธอเนี่ย
มืออะไร มืออะไร
ป้าสั่งอะไรจะก็ได้มือซ้ายสั่งอะไรก็ได้
อะไรนะ มือซ้ายไปเหลืองหน้าไปข้างหน้านู่นเลยไปข้างหน้านู่นเลย
นี่อยู่แล้ว
มือต้องมาอยู่ตรงหน้าป้า
เร็ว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 
เขาบอกว่าให้ลอย
ตีหมดเลยตีหมดเลย
แล้วตีป้าจะไม่ไหวแล้ว
ฟ้า left foot
สีฟ้า left foot ป๊า
สีฟ้า left foot
ป๊า
left foot โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยขอโทษ
Left foot เท้าซ้าย
ซ้ายเท้าซ้าย
พี่ดำ
อ้าวเอากลับมาที่
เท้าซ้าย
พี่ดำส่งไปแก้แค้นนะไม่ได้มาผิดกัน
เดิม
เอา
ยอมแล้ว
เย้
ขอโทษนะลูกเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะเจตนา อ่าหลังจากที่เราเล่นกันไปสามเกมแล้วนะครับอาการของนกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้
อ่ะเร็วๆลูกไม่ไหวแล้วเมื่อยแล้ว
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์นะครับ
กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเตอร์พาร์ตี้ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายครับผม อะไรนะใครหยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
ถ้าใครชอบนะก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะคะ
อาร์ตี้ bye bye หน่อยแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย